ครับผมเซียนขาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับพอดีอยู่ในงานเลยครับพอดีเขาผ่อนเสียงแล้วได้ยินบ่ล่ะเสียงมันดังผมย่างออกมาแล้ว
อ๋อได้ยินอยู่ครับอ๋อที่ว่าไปเฮ็ดโรงทานแม่นบ่ครับ
ครับครับเป็นเจ้าภาพครับเป็นเจ้าภาพ
อ๋อ
งานบวชเนี่ยลงทานเลย
ครับผม
บันทึกได้ครับเนี่ย
อ๋อบันทึกแล้วครับผม
โอเคคำแรกเลยผมขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่อวยพรวันเกิดเด้อในคอมเมนต์ขอให้ท่านจงสำเร็จในงวดนี้เด้อมีเงินมีทองใส่ทุกคนเด้อครับเด้อโอเคครับเข้าเรื่องของเขาแล้วครับครับ
เออสาสาสาธุสาธุครับผมเซียนขาครับ
ครับครับผมจะบอกให้นะคนมีโชค
ครับผม
งวดนี้ฝากพี่ฝากน้องเอาเลยครับฟังความฝันผมก่อนบ่เลขผมได้มาแล้วแล้วผมเสี่ยงแล้วแล้วก็ฝันแล้วเป็นที่มั่นหมายของผมแล้ว
ครับผมเอา
ฟังนะครับเด้อผมฝันว่างวดที่แล้วงวดก่อนผมฝันว่าถูกยิงงวดที่สองผมฝันว่าถูกแทงงวดนี้ผมฝันว่าผมถูกจับไปยิงเป้า
เขียน ถูกจับไปยิงเป้า
แมนครับ
โอ้
ยิงเข้าเต็มกลางหลังเลยสามนัดเลือดอาบเต็มหน้าหยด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 เลยครับ
โอ้ยคือเป็นตาจังคักแท้ครับบาดนี้
ผมก็เลยบอกว่าถ้าฝันแบบนี้ให้ เอฟ ซี คืนเลยครับผมเชื่อมั่นในตัวเลขของเพิ่น
ครับ
แล้วผมก็คิดว่าบารมีผมนี่ที่เฮ็ดลงทานมานี่ผมขอเพิ่นแล้วล่ะงวดนี้แตกอีกเลยนะผมสิบอกให้
ครับผม
ถ้าฝันแบบนี้กะผ่านมาแล้วสองครั้งที่ผมฝันว่าถูกยิงกับถูกแทงแม่นบ่
ครับงวดอ่างวดงวดหกงวดที่ปู่ให้เก้าห้าสองอ่ะเซียนขาฝันว่าถูกลูกซองยิงเข้าเต็มเต็มหน้าอกแม่นบ่ครับกลางหลังอ่า
ถูกยิงครับ กลางหลัง แม่นครับกลางหลังเต็มเต็ม
แต่ว่าบ่เป็นหยังบ่อ่าล้มลงแต่ว่าบ่บ่ตายในฝันบ่ตาย
ครับ ครับครับ
แล้วก็งวด
งวดสองมาฝันว่าถูกแทงครับ
ครับ ครับ
แต่แต่แก้ความฝันให้ฟังด้วยกัน
ครับผม
เพราะว่าเสี่ยงแล้วแล้วงวดนี้เสี่ยงแล้วได้มาแต่ตัวเลขละมาเสี่ยงซื้อมาลงลงทำท่าเขียนซื้อของเขานะ
ครับ
แล้วก็ฝันว่าถูกตำรวจเนี่ยสามคนนี่มาหิ้วปีกไปมัดแขนไว้ยิงเป่าเลย
โอ้ปาน
ยิงแบบเอาเป็นเอาตายเลยใส่ตุ่มตุ่มตุ่มเลย
กับสามนัดเลยบ่ครับ
ครับเนี่ยผมเลยว่านี่เจ้าเขาอีกแล้วไอ้ก็ต้องไปลำไรได้แบบนี้ได้
<laughs>
ก็ต้องไปฝากบอก เอฟ ซี ก็ต้องไปคอมเมนต์ถ้าผมคอมเมนต์นะมันสิออกตัวถ้าผมไอ้ฟันธงตัวหนึ่งมันสิออกตัวหนึ่งนะที่บอกให้
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
แต่ผมอยากให้ซื้อพอๆประมาณกัน
ครับเพราะฉะนั้นเซียนขาสิบ่ฟันให้สำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะ
พอๆกัน ครับ ครับเพราะว่าเลขมันก็บ่หลายตัวไหมครับนะ
แม่นๆครับเลขบ่หลายตัว
อยากไล่เสียงเสียงเสียงเคียงบ่อยากไล่เสียงเคียงบ่
อันใดก่อครับ
อยากไล่เสียงเคียงเขาบ่แบบยังมาไกลเลยดิ
อ๋อ บ่บ่ครับอ่าได้ได้ยินเบาๆอ่าเสียงเครื่องได้ยินเบานิดเดียวครับผม
เออเออโอเคโอเคครับผมบอกให้ ครับครับผมบอกให้
เอาเซียนขาครับ
นี่
เซียนขาครับ
ครับผม
อ่าเซียนขาเอาจั่งซี้ครับเซียนขาเล่าความฝันที่ปู่มาต่องวดให้ฟังอีกจักรอบหนะครับ
ครับผม ปูมาตองวดคือว่า เพิ่นเอาปลามาให้สองตัวมีปลาอย่างก็ปลาเข็งบ้านเฮาน่ะ
ครับปลาหมอ
ปลาไทยเรียกปลาหมอ
อ่าครับผม
กับปลาช่อน สองตัววางไว้ในถาดแล้วทับกระดาษแผ่นหนึ่งไว้
อื
เพิ่นบอกว่าเอาปลาไปปล่อยให้แน่ถ้ามีโชคมีลาภแล้ว
ม ครับ
ผมก็เลยรับตัวนั้นมาแล้วก็เลยเห็นตัวเลข อยู่ในกระดาษนั้น
ครับ
ห้าเจ็ด กับเจ็ดแปดนะครับ
ห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดครับผม
ครับตื่นน้ำสองมาผมก็เลยไปซื้อปลามาปล่อยผมซื้อปล่อยมาเจ็ดสิบโลปลา
บูเจ็ดสิบโลที่ครับ
ครับผม
บ่แม่นเจ็ดโตแต่ว่าแต่ว่าเจ็ดสิบกิโล
ซื้อปล่อยเจ็ดสิบโลเลย เจ็ดสิบกิโลครับ
บูย บุญใหญ่ตัวนี้ครับ
ปลาสวายปลาช่อน ปลาหมอเทศผมปล่อยไปเจ็ดสิบกิโล
ครับผม ครับ โอ้
อืมแบบนี้
ก็คือเอาตาม
ผมก็เลยว่า
เฮ็ดตามความฝันเลย
อันนี้สงตุดครับอันนี้สงตรงนี้แหละที่ผมปล่อยปลาเนี่ยเจ็ดสิบกิโลนะจำไว้อันนี้กันน่าจะสนใจที่กันเจ็ดศูนย์นี่ก็ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ได้บอกเป็นตัวเลขเด้
ครับผม
เดี๋ยวแต่จะคิดเอาคือว่าเขาปล่อยบุญไปเจ็ดสิบโล
<laughs> ครับ
บัดนี้ ก็เลยได้เลขห้าเจ็ดกับเจ็ดแปดมาเนาะสองตัวเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเลขสามตัวนี่เพิ่นก็โชว์ให้เบิ่งว่าอยู่ในนี่มีสามตัว แต่เราเห็นยุบยับยุบยับ
อืม
แต่หลังจากคนมีโชคสัมผัสภาพผมไปแล้วปั๊บเพิ่นเอามาบอกเลยว่านี่นะดูให้ดี เห็นบ่ดอกจันน่ะ แดงยิ่งกว่าดอกจันอีก
สามตัวกระแดงคือเก่า
ในกระดาษ แม่นแดงจึงครึ่งคือจัง
โอ
เพิ่นเขียน้ไว้ป้าย ป้ายกระดานบอร์ดนั่นแหละครับ
ครับผม
เลขสามตัวกับนี้ แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
ครับแล้วก็สี่สองห้าเขียนไว้สองตัวตรงนี้
สี่สองห้ามันบ่ครับ
ครับครับ
อ๋อ
และ แปดเจ็ดสี่สี่สองห้าถ้าเอาเหรียญเท่ากับซื้อสี่สอง สองห้าเป็นสี่ประมาณนี้เท่ากับตัดเหรียญแปดที่ที่เจ็ดไปที่นะ
ครับ อ๋อให้ว่าอย่าลืมตัดแมันบ่ครับ
ครับครับจะจะลืมตัด
ครับ
แต่ว่าทางล่างนี่ผมบอกไม่ต้องไม่ต้องนั่นนำเลยมาทางเลย
ครับข้างล่างนี่ห้าเจ็ด
เขาแน่นอน
<chuckles>
<laughs> ผมว่าได้ชื่อเลขผมวันนี้เขาแน่นอนแล้วก็มีเงินแน่นอนเลย
ครับ ครับ
ถ้าผมฝันจริงๆนะ
อืม
สามนัดเต็มๆนะครับข้างหลัง
ครับ
ตุ้มตุ้มตุ้ม มันผิดปกติอย่างนึงคือว่าปกติเขายิงอยู่ข้างหลัง เมื่อที่ผมเสี่ยงเนี่ยเขาจับผมไปแขนคือเป็นพระเยซูน่ะนะครับเอาไปไว้ที่กางเขนนะ
อ๋อ
เอาร้อยจากดินประมาณสองเมตรแล้วก็ยิงเลยต้มต้มต้มโหผมเลยว่าโอ้ย
ให้ว่า
ตึกกตึกแน่แท้เพราะว่าเนี่ยตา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 ย
ครั บ บ่แม่นที่สามตัวซะบ่ครับ
อันนี้ก็บ่บ่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าคุยอีกเอ่อพอประมาณ
อ๋ออ๋อเพราะบ่อันนี้คือ
นั้นกันเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตว่าเพิ่นยิงสามนัดซั่นดอก
ครับจะให้ลองที่พิจารณาเบิ่งว่าฝันว่าถูกยิงถูกแทงสองงวดแล้วมันจะเข้าได้งวดนี้สามนัดเต็มๆนะครับ
ครับ ครับแต่
ยึดไว้เลยเด้อมัดไว้แน่นอิดแล้วก็ซัดเลยตำตำตำเลยเด้อ
มัดแขวนไว้มัดแขวนไว้คล้ายๆพระเยซูอ่าอ่าให้ถ้าคือถ้านึกภาพบ่ออกให้นึกภาพอ่า
ครับ แขนพระเยซูเหรอครับ
ครับให้นึกภาพนั่นเนาะ
ครับแล้วก็ มัดแหน่นเอียดเลยนะครับเลยครับ
ครับ
ใส่เลยบาทนะจุดสามแปดนำเลย
อืม
ผมตื่นขึ้นมาผมตกใจผมสูญสัตว์โอ้ยตายตายตายญาติเลยผมญาติความฝันเจ้าของเลยผมว่าโอ้ย
<laughs>
ฝันเป็นแบบนี้แต่เนาะว่าผมว่า
<laughs> โอ้
แล้วผมผมเชื่อมันเลยคนไม่โชค
คือ ครับ
ตามให้ดีนะครับเลขมันนี้ครับ
ครับผม
มาจากไหนก็ช่างเอาเลขผมไว้เลย
ครับ
และตาผมก็เหมือนเดิมผมว่าแตกแน่นอน
ครับ
ไม่บนก็ล่างมาเห็นแน่นอน แต่
อืม
ถ้าใจผมนะผมจะฟันให้มันให้มันเรียนหน่อยลง
ครับ
ผมจะฟันเลขล่างให้มันเรียนหน่อยลงถ้าผมฟันตัวนี้เดียวตัวนี้มา
ครับผม
ผมฟันไปห้าผมฟันห้าเจ็ดแต่ว่าได้บอกว่ามาตรง ให้มันเรียนตัวเองเลยซื้อหน่อยลง ผมฟันไปห้าเจ็ด
อืม ครับ แต่ว่าก็คือเซียนขาก็บอกไว้แล้วเนาะครับเนาะว่าจั่งใดก็เลข
แล้วบ่อยาก แล้วบ่อยากคอมเมนต์
ครับ เลข สาม ตัวเนี่ย มี สอง หาง เลข สอง ตัวล่างก็มี สอง หาง เพราะฉะนั้นตัวเลขน่ะบ่หลายตัว
ครับให้พิจารณาเอา
ครับ ให้พิจารณาเบิ่ง คือจั่งงวดที่ผ่านมา ถ้า ถ้าเซียนขาฟัน เซียนขาฟัน สี่สาม เนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าเพิ่นออกเจ็ดสาม
มันก็ไปออกเจ็ดสามใช่
แม่นครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเอาจุดนี้มาพิจารณานำ
ครับแล้วก็ ผมก็ได้เฮ็ดบุญง่ายพร้อมมื้อนี้คือบวชนาคแล้วเป็นลงทานพร้อมผมก็ว่าผมเลขแต่อีกงวดนี้
ครับผม อืม
แล้วก็ฝันแล้วก็เสี่ยงแล้วก็ถือว่า คือเก่าครับ
ครับ
ฝันแบบสไตล์เก่าเลยที่เคยแตกมา ผมก็เลยอยากฝาก เอฟ ซี ว่า จัดโลดครับ ถ้าเป็นนั่นคือครับ
<laughs>
เอาผู้ละมัดปากตรงตุ้ยเลยครับงวดนี้
<laughs> เอา เอา เอาแบบต้อง เอาแบบหยิบปากบ่ครับ <laughs>
แบบเอาแบบมัดปากไว้แล้วเขา
มัด มัดปากเนาะเอาแบบมัดปากกระสอบแม่นบ่
ผมว่ามันเขากันเลยครับ ครับผมผมว่างวดนี้ถ้าออกชุดนี้มานี่ผมสิจ้างหมอลำมันถังหมู่บ้านเบิ่งเลยบัด
แต่ ครับ
ผมนี่ฉลองบักไงเลยผมก็สิไปเฮ็ดกับคนตาบอดกับสัตว์ที่ผมว่าไว้ล่ะ
โอ้สิบ ครับ
ผมสงสารคนที่เขามองไม่เห็นในโลกมืดกับสัตว์ที่เว่าบ่ได้ผมจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ อืม
ผมจะไปทำบุญกับพวกนี้แหละก็จะมาฉลอง ให้ทั้งหมู่บ้าน
ครับ
ไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำที่เก่า ผมว่าผมฟังดีครับจังซี่เขานะเลขเขา
ครับผม แม่น ๆๆครับฝันลักษณะนี้
แล้วก็จะไปลำไรกับเลข
คือเราเสี่ยงเลข
อันอื่น
เนาะ เสี่ยงเลขแล้วก็ฝันลักษณะนี้อะ ให้แต่ว่าถือว่าเป็นฝันที่ดี
ก็ดีบ่ดีเลยครับสองงวดกับสองงวดเลยครับงวดนี้ถือสามนัดตัวนี้นะบ่มันถือนัดเดียวคือเก่า
ครับ
งวดที่แล้วเสียบจุบสอดลิ้นปีนว่าผมว่าแจ้แจ้ฟันแจ้ฟังเลย
ครับแม่นครับ
เอองวดนี้ยิงตุ้มตุ้มตุ้มสามนัด <laughs> อย่าเป็นตัว
<laughs>
ผมดีใจผมมาโอ้ยคนมีโชคมาเอาเลยงวดนี้ผมบอกได้เลยว่า เอาไปให้พี่น้องได้พิจารณาหลดเลยผม
ครับ
ว่าหลายครับที่ห่าง แล้วผมก็บ่ฟันให้พร้อม
ครับ
บอกได้เลยว่าแล้วแต่ดวง
ครับ
เออผมผมเปรียบเทียบความหมายน่ะ
ครับผม
เพิ่นเป็นอย่างคือได้ให้แต่สองคู่บนสองคู่ล่างผมเปรียบเทียบว่าบารมีคนเฮาบ่ต่อกันบางคนเขาเลือกตัวหนึ่งบางคนเขาก็ซื้อตัวถือบางคนเขาก็เลือกตัวบ่ถือเพราะว่าคนเราบุญวาสนาไม่เท่ากันและก็รวยไม่พร้อมกันแม่นว่าแต่ว่า
แม่นครับ แม่นอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับผมนี่คือสาเหตุที่ปู่เพิ่นให้ลักษณะนี้ครับ
ครับผมผมเพิ่งเข้าใจนี่แหละผมเลยว่า
ครับ
งวดที่แล้วผมไปเรียกสี่สามบุญผมมีก็จริงแต่ว่าผมไปเรียกสี่สามผมยังได้เครื่องเดียวนึงนะผมจะบอกไงนะผมกันว่าซื้อเจ็ดสามไว้นี่โอ้ยบ่ได้สักบาทตายคนเลยผมบอกตรงๆอ่ะ
<laughs>
อันนี้ยังไว้เจ็ดสามไว้น้อยหนึ่งเลยครับแต่ว่าบุญผมไปนำนำสี่สามครับ
ครับ ครับ
แต่ว่างวดนี้ผมบอกได้เลยผมซื้อหมดเป็นสี่ตัวนี่แหละ
ครับ
ลอตเตอรี่มันบ่ทันมาขายสินะคันมาขายผมจับเป็นถุงพายผมดู
ผมได้เลยที่เจ็ดแปดสี่ใบแหละครับ
เอ้าแถวบ้านเจ้ามาขายแล้วบอก
มาแล้วครับ
โอ้ยของผมยังเดี๋ยวเบิ่งแผงไปบ่ทันมีอยู่
ห้าเจ็ดได้สามใบครับผม
เอาไว้อีกเอาไว้อีกเอาไว้อะไรกัน
มันมันเหมือดเท่านั้น <laughs> มัน
ไม่ไม่เอาย่างหน่อยแต่เครื่องร้อย
ผมดึงมาเหมือดแผงเลยครับหาเจ็ดกับเจ็ดแปดนี่
ครับฟังให้ดีด้วยว่าถูกยิงสามนัดนะครับงวดนี้หนีไม่รอดผมบอกว่าหนีผมไม่รอดอีกแล้ว
ครับผม
ผมก็ว่าผมบารมีสูงอยู่ดอกเพราะว่าผมเป็นคนเฮ็ดบุญเฮ็ดทานผมจะบอกแค่นี้แหละครับ
ครับ
แล้วผมปล่อยตัวเลขไปกับบ่เฟสะเด้อผมจะบอกให้ให้พิจารณาเอาเด้อครับเด้อเนี่ยผมบอกกับเจ้าอยู่นี่ เอฟ ซี โทรมาตู้ตาตู้ตาอยู่เนี่ยผมยังไม่ได้รับเป็นผมมางานบวชเห็นเป็นอะไร
ครับ เดี๋ยวผมก็สิฟ้าวลงไปเพิ่นเบิ่งอยู่ดอกครับผม
เอาถ้ามีงวดกับนี้ ครับก็มีประมาณนี้เด้อจัดเลยนะจัดเลยเด้อผมบอกเลยผมมั่นใจบ่แม่นร้อยเอาคันว่าล้านก็สิหลายพูด
ครับ
เอาเต็มร้อยละไปเอาเต็มร้อย
โอ้จังใดก็ขอบ
หนีบ่รอดหนีบ่รอด
ครับ
หนีผมไม่รอดงวดนี้จัดเลยครับจัดเลย เอฟ ซี จัดเลย
<laughs> ว่าจังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับเช่นขาโอ้อุตส่าห์แบ่งปัน
ถ้าผมขนาดนี้
เอฟ ซี สองงวดแล้วเนาะครับเนาะให้โชคให้ลาภก็ได้
ครับ นี่ละงวดงวดนี้ก็สิแตกอีกนะ
ครับ
จัดงวด
<laughs>
โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวผมเข้าไปงานเดี๋ยวครับ
โอเคครับผมครับผมขอบคุณเช่นขาหลาย ๆ ครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ